ครับ เอาสักสองนาที สวัสดีครับ วันนี้ถูกกันหรือเปล่าครับอ่าวันนี้นะครับอ่าผลที่ออกก่อนแล้วครับ วันนี้ที่ออกนะครับ ห้าแปดสี่กับหนึ่งสี่ครับอ่าวันนี้ผมผมให้ห้าเยอะครับอ่ามีห้าพิเศษได้ออกแต่ห้าครับให้ห้า ธรรมดานี่ตรงหน่อยครับธรรมดา เลขที่ออก เก้าหกห้ากับแปดห้า ให้ห้าหกห้าเลยครับ ให้ห้ากับหกหกห้าตรงตรงนะครับอันนี้แล้ววงวงแต่ไปวงหกสาม อ่าแต่ก็ตรงครับวันนี้ไอธรรมดาตรงๆเลยครับ อ่า VIP ครับวันที่วันนี้จะออก สี่สามสามก็มีสี่ แต่เก้าหนึ่งในวงเก้าหนึ่งตรงๆเลยครับอ่าไปดูคลิปเก่าได้เลยนะครับ คลิปวันที่หกทับสิบทับหกสามอ่ะ ผมให้วงเก้าหนึ่งเลยอ่าวันนี้ตรงสองหน่อยครับ อ่าแนวทางหวยฮานอยวันที่เจ็ดทับสิบทับหกสาม พิเศษให้ สอง สองศูนย์สองหนึ่งสองสามสองเจ็ดสามสามสองสามสี่ สามหกสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้าธรรมดานะครับหกหกหนึ่งหกสองหกสี่หกเจ็ด เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสาม เจ็ดแปดและเจ็ดหกสองสองหนึ่งสองห้าสองหกสองเจ็ด วี พี ครับ แปดแปดหนึ่งแปดสองแปดห้าแปดเจ็ด สองสองสามสองสี่สองเจ็ดสองแปด เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดและเจ็ดแปด อ่าวันนี้ลูกสองตัวแล้วครับผมว่าน่าจะมีแน่เลยครับ สองกับเจ็ดครับผมว่าพรุ่งนี้มีมาแน่ๆเลยครับ อ่าตอนนี้ผมจะวงนะครับพิเศษนะครับ ผมว่าน่าจะมีสองสามอ่า แล้วก็ เจ็ดสามอ่า หกนะครับ สองห้า แล้วก็เจ็ดแปดอ่า วี พี นะครับ สองสี่ แล้วเจ็ดเจ็ดอ่าพวกนี้อาจจะมีเบิ้ลนะครับ ครับขอทุกคนโชคดีครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับครับสวัสดีครับ